แม่ก็ต้องก็ ผม
ทำผ้านอน
เนี่ย
มันลงไปตั้ง
ฮ้อนแดดบ่เนาะ
นอนอยู่ค่ะ
โอ้ยบ่พอได้เวลาพักผ่อนแล้วบ่ให้เกี่ยวซอยบ่เนาะเนาะ
โอ้ยย่านแต่ใจบ่ถึงนั่นล่ะ
มีสู้มีแฟนเราไปเนาะเนาะอายุจะงามอายุอานามจักปีแล้วคนสวยเอ้ย
เอาเรื่องสู้เรื่องแฟนบ่ต้องไปถาม คันมันมีก็บ่ป๋าจะเอาเพิ่ม
โอ้เกี่ยวเพิ่มบ่มีป่ามีทหารตืม
มีแต่หากินคันมาแล้วก็เอา
โอ้ พอจับเกี่ยวพอมีแห้งใจเด้เนาะเนาะ
เออเกี่ยวเลยเกี่ยวเลย เกี่ยวเลยเดี๋ยวน้องสิตั้งคันนิ้วให้
ครับ
อ้ายสิฮ้อน เป็นจังไดเขาน้องเป็นตะปวดเอว้บ่
โอ ยเขางามคักแล้วเป็นดีปีนี้มันเขามันป่าบ่เนาะเนาะ
มันแน่อยู่สองสามสอบ
โอ้ย
บ่มันก็สิพอได้กินอยู่ดอกบ่ให้อ้ายกินแกบดอก
โอ้ยเขามางามเลยเนาะเนาะอุดมสมบูรณ์
งามก็ก้มหน้าเกี่ยวซั่นล่ะ
โอ้ยซื้อของมาฝากหลายๆเด้ ของอยู่รถหลายๆปะไปกินแนวอยากแนวกินแนวแซ่บๆต่อปะ
มันสิบูดบ่
แม่นครับ
เอาซั่น สัญญาณมันบูด ของกินสิบูด
จะเป็นรับมือเป็นหนี หาลูกเขา